สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้นะครับพบกับ แอดป๊อป เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็จะมา UNBOX รองเท้าวิ่งคู่หนึ่งนะครับซึ่ง กล่องที่ได้มาเนี่ยมันค่อนข้างประหลาดครับ เห็นไหมครับว่า ไม่มี ลวดลายใดๆไม่มียี่ห้อบอกนะครับ ซึ่งมีแค่ข้างๆนะครับที่แปะไว้นะครับ ซึ่งจะบอกว่ามันเป็นตัว Prototrype นั่นเองนะครับ ก็ โชคดีมากนะครับที่ ได้รุ่นนี้มาก่อนจะเป็นรุ่นอะไรไปดูกันครับ เปิดให้ดูครับ นี่ครับผม ก็คือ รองเท้าวิ่ง Mizuno นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Wave Rebellion Flash สอง นะครับผม ซึ่ง Wave Rebellion Flash สอง เนี่ย ก็จะเป็นรุ่นรองนะครับ ที่รองมาจาก Wave Rebellion Pro สอง นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำเทคโนโลยีออกมาใกล้เคียงกับตัว Pro นะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่เหมาะสำหรับการทำความเร็วนะครับ แล้วก็สามารถใช้เป็นรองเท้า Daily Trainer ได้นะครับ ซึ่งนะครับดูจากทรวดทรงรองเท้าเนี่ย ก็ จะมีความแตกต่างจาก Wave Rebellion Pro สอง อยู่พอสมควรเลยแล้วก็มีในหลายๆจุดที่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวป๊อปจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ตรงไหนเหมือนตรงไหนต่างบ้างนะครับอ่ะ เอาจุดที่เหมือนกันนะครับ จุดที่เหมือนจุดแรกก็คือเอ่อ upper เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น แบบเดียวกันนะครับ เป็นวัสดุผ้านะครับซึ่งระบายอากาศได้ดีมีน้ำหนักเบานะครับ ก็อีกอันหนึ่งที่เหมือนนะครับก็คือ ตรงลิ้นรองเท้าเนี่ยจะเป็น ลิ้นรองเท้าที่เป็น ห่วง เชือกผูกรองเท้าแบบสามชั้นนะครับ เพื่อให้มันกระชับเวลาวิ่งนะครับไม่เคลื่อนไม่ล่นลงไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เหมือนกันก็คือดูด้านไหนดีด้านนี้แล้วกัน ก็คือการใช้เทคโนโลยีนะครับ Smooth Speed Assist นะครับ ซึ่งจะเป็นโครงสร้างของรองเท้านะครับซึ่งเป็นอย่างนี้ ซึ่งรูปทรงเนี้ยก็จะทำให้การวิ่งเนี่ยลื่นไหลได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ ลงเท้าได้เป็นธรรมชาติแล้วก็มั่นคงนะครับแล้วก็ ลดความล้าของกล้ามเนื้อน่องขณะวิ่งทำความเร็วนะครับ อันนึงอีกอันนึงที่เหมือนกันนะครับก็คือ ตัวโฟม ตรงนี้นะครับด้านบน ตัวโฟมด้านบนเนี่ยจะเป็นโฟม Mizuno Energy Light นะครับ ซึ่งจะเป็นโฟมที่มีน้ำหนักเบาแล้วก็ให้ความนุ่มนุ่มเด้นนุ่มเด้งนะครับพูดผิดพูดถูก แล้วก็สะท้อนกลับ ในการลงเท้าได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่ครับโฟม Mizuno Energy Light Plus นะครับผม นี่คือที่เหมือนนะครับ เท่าที่ทราบมานะครับว่าเหมือนกันตรงนี้นะครับ แผ่นคาร์บอนก็มีอยู่แล้วเนาะไม่ต้องห่วงอ่าส่วนที่ต่างนะครับ ที่เห็นเห็นได้ชัดเลยนะครับ เอาอันดูอันแรกก่อนก็คือนี่ครับ ตรงเอาโซนะครับ ตรงพื้นรองเท้าเนี่ย จะไม่เหมือน Wave Rebellion Pro สอง นะครับ ตรงพื้นรองเท้าเนี่ย ก็จะเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับ จะเป็น Rubber Outsole นะครับ ซึ่งจะลงเท้าได้นุ่มนวลนะครับ จะเป็นเทคโนโลยีอีกแบบนะครับ แล้วก็ความสูงเนี่ย จะไม่สูงเท่า Wave Rebellion Pro สอง นะครับ ตัวนี้จะสูงแค่ สามสิบสอง ยี่สิบห้า มิลนะครับ drop drop สาม มิลเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เห็นได้ชัดเลยเวลาถือเนี่ย ก็คือน้ำหนักนะครับ น้ำหนักก็จะหนักกว่ารุ่น Wave Rebellion Pro สอง ตัวท็อปนะครับ ประมาณ สามสิบ กรัมนะครับผม อย่างว่าครับ เพราะว่าตัวเนี้ยไม่ใช่รองเท้าสำหรับแข่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยน้ำหนักจะหนักกว่านะครับนะอีกอันหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ ตรงส้นเท้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุอีกแบบหนึ่งก็จะบุหนากว่านะครับ ตัวโปรสองก็จะบางๆเนาะครับ ความต่างที่เห็นนะครับ ความต่างอย่างหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะมีผลนะครับกับการวิ่งเลยนะครับ ก็คือมันจะไม่ใช่ตัว Racing ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตัวโฟมข้างล่างนะครับผม ตัวโฟมข้างล่างเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นโฟม Mizuno Energy นะครับนะ ซึ่งอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับ ด้านบนเป็น Mizuno Energy Light Plus นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็น Mizuno Energy นะครับผม ซึ่งมันก็นุ่มเด้งแหละ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Pro สองเนี่ย มันจะเป็นเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเทคโนโลยี Energy Light นั่นเองนะครับจำง่ายๆนะครับ ข้างบนเนี่ยเหมือนกันกับตัว Pro สอง คือ Energy Light Plus ข้างล่างเนี่ยต่างกันคือตัวนี้ Flash สองเนี่ยเป็น Mizuno Energy ถ้าเป็น Pro สองจะเป็น Mizuno Energy Light เนี่ยความรู้สึกในเวลาจับก็จะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่ครับ โอ้โห ไอ้ป๊อปเพิ่งเปิดกล่องเลย เดี๋ยวยังไม่เอานี่ออกลืมนะครับ ให้ดูความนุ่มความอะไรนะครับ ก็เท่าที่ลองจับดูนะครับ ก็ดูแล้วจะเป็นรองเท้าที่ใส่ซ้อมวิ่งได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็อาจจะเหมาะกับวันที่ต้องการซ้อมแบบ speed นะครับ อาจจะซ้อม tempo ซ้อม interval อะไรอย่างนี้ หรือว่าจริงๆก็เอาไปลงสนามได้เลยครับ แต่ว่าอาจจะไม่ซิ่งเท่าตัว Pro สองเท่านั้นเอง ดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะวางจำหน่ายนะครับในวันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ ที่ Mizuno Online นะครับ แล้วก็ Mizuno Flagship Store ทุกสาขานะครับ ที่ Stadium One หรือว่าที่ Super Sport ก็มีขายนะครับ ยังไงเดี๋ยวแอดป๊อปนะครับ จะไปลองวิ่งดูนะครับว่า Mizuno Wave Rebellion Pro ไม่ใช่ Mizuno Wave Rebellion Flash สอง เนี่ย รองเท้าตัวรองท็อปนะครับ ที่ออกมาใหม่ล่าสุดเนี่ย ใส่วิ่งแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม ยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกรอบนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ